อย่างความรู้ทางโลกเนี่ยช่วยให้เราขับเคลื่อนชีวิตในชาตินี้ภพนี้ แต่ถ้าพุทธศาสตร์เนี่ยก็คือ
ถูกต้อง
ขับเคลื่อน
ขับเคลื่อนจิตตัวเองเนี่ย โอ้หลายหลายกลับนะฮะ
ก็คือตลอดการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมคะหลวงตา
ถูกฮะ ถ้าตั้งใจฝึกจริงๆเอาจริงๆนะชาติเนี้ย
ค่ะ
ไหนๆทิ้งมาแล้วก็ ทิ้งทางโลกบางคนทิ้งมาเป็นปีแล้วเห็นหน้าบางคนเป็นปีนะบางคนนะ
ค่ะ
ไหนๆทิ้งมาแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าคุณต้องแก่นะฮะ
ค่ะ
แล้วใครจะเลี้ยงคุณถ้าคุณแก่
อืม
ใช่ไหม คุณช่วยตัวเองไม่ได้แล้วคุณช่วยวิญญาณเขาได้ยังไง คุณช่วยมนุษย์ได้ยังไง มนุษย์ทุกวันเนี่ย ใช้สื่อเป็นหลัก คือโม้ จริงมั่งไม่จริงมั่ง <laughs> ฟังแล้วก็อย่าไปฟัง เปิดดูแล้วฟังแล้วก็อย่าไปฟังไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ฝึกตัวเองให้มีประโยชน์กับตัวเองนะ แล้วมันก็จะมีประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ มีประโยชน์เข้าใจไหมเกิดมาให้มีประโยชน์หน่อย
มีลม
อย่าไปหายใจทิ้ง
ค่ะ